ได้รหัสก่อน
นี่ติเขาเจ้าเอิ้นทำบุญออนไลน์อ่ะ
เออ ท่านกำลัง เอา เป๋าตุง เติมตัง เอา
เติมบุญ
ทำบุญจัก 500 บาท ปิ๊ง สาธุ นั่น นายมนินทร์ 500 บาทครับ นั่น เอา
วัดใดอ่านให้เพิ่นนำเนี่ย ที่อาจารย์ อันเจ้าอาวาสเพิ่นเห็น ไทบ้านเพิ่นเห็น ว่าอัน โอ้ย หนุ่มโจมาเฮ็ดบุญนำเฮาอยู่ตัวนะ
ทำแล้วครับ 500 บาทนะจ๊ะ สาธุ กดไปแล้ว จ่ายบิล
วัดอีหยัง
สำเร็จแล้ว ถอยหลังที่ล่ะ แต่พูดว่าวัดนี้ยังนะ อุ้ย งานปิดทองฝังลูกนิมิต ปกติคือเป็นงานใหญ่ บุญใหญ่ เออ นี่แหละเขาเอิ้นว่า โอ้ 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 โอ้
เออ เดี๋ยวดูสิเขาเบิ่งกระจกอยู่
ทำบุญบ่จำเป็นต้องทำให้คนเห็น
เออ
เออ นั่นนี่ละ เดี๋ยวนี้ใส่เลย โอ้ พระธาตุบางพวน พระธาตุบางพวน พระธาตุบางพวง เขาก็เคยไปรับอยู่ด้วยล่ะ เออ อันนี้สงสัยเพิ่นจ้างไว้แต่ก่อนโควิดพุ้นละ คิดว่า
โอ้ ครับ
นี่ไหม โอ้ แน่นอนอีหลีวะ เสือใหม่ๆ อีหลีวะ
โอ้ ความคิดดี
เออ กูไอเดียเลย ได้ลูกค้าเลยได้นี่ คือเฮานี่เป็นลูกค้า สมมุติว่าขี่ไก่คือบ่ทันฮอดงาน
เฮ็ดไว้บ่เสียเที่ยวกันเถาะ
ไอ้ก็เขาท่าแล้วเนาะ อันนี้ขนาดได้อีกบ่นี่ ใส่อีกบ่นี่ ซั่นเรามีอีกบ่
เรา
ทำบุญนำอีก
เออ อยากกิน
เอ้า มันแปลกเด้ บ่ได้พ้อเทื่อเด้แบบนี้
จอดซื้อข้าวแล้วกินยำข้าวเขา ทางเขาหนองคายครับพี่น้องครับ
ไปนี่ก็แยกไส้ไปท่าบ่อ มันบ่ล่ะ
นี่ ตอดเอานี่
ตรงไปหนองคาย อยู่ไสล่ะ ข้าวคือบ่มี เอามื้อแลงพ้อกันครับ แล้วก็ไปดัน โอ้ย อันนี้มะพร้าว แม่งถอดเสื้อบ่ถอดเสื้อ
คนเผาคือว่าเผาไอ้
แบบบ่เผาครับ
เจ้าแม่เผาบ่เผา
เอาแบบเผา
แบบเผาบ่มีครับ มีแต่สดกับถอดเสื้อ
มีแต่ถอด เออ เอาถอดเสื้อ
ถอดเสื้อได้ปะ
บ่มีปูไหมครับ
โอ้
เอาสี่หน่วย หน่วยจักบาท ขายจั่งไหน เอา
สามหน่วย 100 ครับ
สามหน่วย 100
ครับ
เอาหกหน่วย
ฮะ
เอาหกหน่วย
หกหน่วย
เจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาคือหน้าแหล่หน้าดำแท้
โอ้ย ตากนี่สิล่ะครับ
บ่ ครีมเดี๋ยวข่อยจะหาครีมมาให้เด้อ ครีมข่อยกำลัง
ก็ดีเนี่ย
อันนั้นอยู่ โอ้ยเปิดเพลงลิขสิทธิ์ เออเอาท่าเว้ย บักพร้าวบักพร้าว เจ้าไปขึ้นเอาบ่บักพร้าวเจ้าไปขึ้นบ่
ไหนครับ
เจ้าไปขึ้นมาบ่
บ่เพิ่นมาส่งครับมาทางบ้านผม
โอ้มาทางนครปฐม
มาจากทางพุ่นเบิดนั่นล่ะ
มันเสียอย่างเดียว เอา ขอบคุณพี่น้องมือแรงอย่าลืมขอบคุณครับชมฟรีครับมือแรงของหนางานเด้แต่ว่านี่กูปีน้อง99 บาทครับ มือแรง
จอดซื้อ
มันซื้อโน้เซลกันเอาโอเคครับ
นี่นะ
เดินทางแล้วครับ
เงินพี่น้อง
อย่าลืม
หน้าห้านนี่ละ
ขอบคุณครับมือต่อมือครับ มือนี้มือสุดท้ายตัวนี้รอบไม่กัน รอบไม่สามมือมันอยู่กทม นั่นไล่สดแล้วครับนี่ สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเขาคุ้มมองนี้เลยครับนี่มองช่องความนี้เลยครับเพจที่ไม่ได้ตามล้านหกเด้อพี่น้องเพจจริงเด้อครับนี่ต้องมาซื้อมองนี้ นั่นเห็นมั้งนี่
ค่ะบอยย่ำไหนมาหนองคายมาค่ะบอยย่ำไหนในตัวนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
อาดเมืองว่าคนปูสาดเต็มหมดครับ ไปเฮา ไปเมืองบรรยากาศสภาพไปยอมผู้เฒ่า โอเคครับเฝ้าเดินทางเฮา
สาวๆมาก่อน สาวๆบ่ทันมาค่ะ
โอ้ยมาเฮ็ดโดนเถอะเนาะ บักพร้าวถอดเสีย
ผู้สาวบ่ทันมาค่ะพี่น้อง สัมผัสนี่แล้วค่ะผู้สาว มาหลายคนบ่ค่ะ หลาย สอดแจง
ปกติเฮามีแต่ปิดวิกเนาะ
สอดอย่างเดียวนะคะเพราะว่า
แม่นออกได้ๆกับปิดวิกเด้
บ่แม่นเขาเจ้าเก็บบัตรอยู่บ่ร้อยหนึง
ถามข่าวผัวบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เอาไว้ขาเลยไอ้200บ่ไอ้
ฮะ
200เด้เนาะ
ครับ
เอา200
มีเย็นแต่โฟเย็นๆจักแก้วบ่พอ
โมงแรงบ่จ้ะ
นับเบิ่งแน่
บ่มีบ่เอานับมึง
10ใบ
พอดีเตยล่าค่ะแม่เตยล่าเสียกับไปขามผัวเลยจ้ะ แม่รถบัสหมอลำมีอยู่เนี่ยค่ะไปน้ำกันค่ะมื้ออื่นไปกรุงเทพน้ำกันค่ะ
โอ้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์พี่น้อง อ้าว ใส่นมข้นให้แล้ว
เลี้ยงเกียร์ไปเห็นตัว
แปลก โอ้
เกี่ยวกับเพาะเกี่ยวกับ
ซื้อมาให้พุ่น เกี่ยวกับเพาะพะนะ
เพราะมัน
หวานผู้เฒ่า
ปุ๊บ อะไรสดเขานี่
ไปเบิ่งไลฟ์สดช่องได้นี่ ช่อง
บอสโจ
บอสโจเด้อบัดพี่น้องครับ เพิ่นสิไล่บรรยากาศ ตอนนี้กำลังอีก7 กิโลครับสิฮอดไอ้อำเภอท่าบ่อ ฮอดบ้านโพนสา อำเภอท่าบ่อหนองคาย ตอนนี้พี่น้องทางลาวพี่น้องแล้วก็ทางไทยเฮานี่ล่ะปูสาดเต็ม เต็มหมดแล้วครับจะว่าได้ญาติสาดกันจะว่าได้ปูทับกัน
นี่จะวางซะละ
นี่ กำลัง
ให้พกด้วย
จอดให้เพิ่นกินขนมปังนี่ใส่ให้เอานมท่าให้ถึงได้เลย
เวลามันหน่อย สวีดัสสวัสดีครับ FC สาวน้อยเป็นบัตรแพงครับเดินทางแล้วครับเมื่อคืนนี้เขาทำแสดงที่ไสก่อน
เออ ติดบ่ บ้านโคกศรี
ขึ้นไหม ขอนแก่นมันกุกสี ครับ นี่ก็โอ้
เป็นไงเขียวกับพ่อเสียบบ่
หนองคายต่อครับหนองคาย
ครับ
หนองคายอำเภอท่าบ่อครับ
ข้างหน้าก็ฮอดแล้วครับบ้านโพนสาครับพี่น้อง วันนี้เส้นหนองคายสิเข้าไปท่าบ่อศรีเชียงใหม่ สังคมปากชม นี่ละทางนี่ละ ก็เลยจอดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เครื่องรถให้เพิ่น กินขนมปังพะนะ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ สดๆด้านหน้าเวทีณตอนนี้ สาดเต็มแล้วครับพี่น้อง สาดเต็มไปแล้ว
สวัสดีครับ FC สาวน้อย
ว่าอย่าว่าย้อนสวนเด้อรถเกียงว่าคันนี้ อุ้ยเห็ดไปทั่วโพด <laughs> เอาเจ้าแป้งในบัดนี้ แป้งในอ๋อ เอาขาถ่ายคลิปไปอยู่บัดนี้เอา โอ้ ได้ไปเชื่อมต่อได้ไปเน็ต ได้เราสิไปที่บัดนี้
เดี๋ยว
ฝากพี่น้องติดตาม ทางช่อง
ช่องรักเลยครับ
ช่องรักบ่บอสโจบ่
เอาไว้
ช่องสาวน้อยเล่นบ่เอ้าเขาคืออะไรอยู่มันบ่สวนกันติ
เขาได้เพจนะอันนี้ YouTube นะ
โอ้นี่ช่อง YouTube ช่องรักสาวน้อยด้วยครับ เอาฝากพี่น้องติดตาม เบิ่งคลิปกันต่อเลยครับบรรยากาศกำลังเดินทางไปหน้างานตอนนี้ครับ